ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมนำปืน RUS-79U มา เป็นปืน SMG นะครับ เป็นปืนกลเบา แต่ damage นี่ไม่เบาเลยนะ 28เนี่ยเกือบ 30 damage ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปืนกลเบาที่ damage ค่อนข้างแรงอยู่ทุกคน ฉะนั้นเราจะมาเน้นเรื่องความคล่องตัวดีกว่าในปืนกระบอกนี้ เดี๋ยวเราจะมาสอนแต่งแบบเอาความคล่องตัวแบบลื่นๆเลย เราจะไม่สนใจเรื่องความแม่นยำเลยเพราะปืน SMG นี่ ยิงระยะไกลไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความแม่นยำนี่ไม่เอาเลย เรามาเริ่มจากลำกล้องกันดีกว่าครับ เพราะปลายกระบอกปืนนะผมจะใช้เป็นตัวนี้เลย คือใช้รวมกันเลยเป็น YKM ตัวนี้ มันจะได้ติดลำกล้องเก็บเสียงไปด้วย ตัวนี้คือเหมาะเลยเพิ่มความคล่องตัวมาเป็น 102 นะฮะ ความคล่องตัวเกิน100นะปืนกระบอกนี้ ศูนย์เล็งไม่ต้องนะครับเพราะผมจะไม่ชอบยิงแบบศูนย์เล็ง พวกเล็งระยะคูณ2คูณ3เท่าไหร่ผมจะใช้แบบโฮโลเลยดีกว่า ส่วนท้ายกระบอกแน่นอนฮะไม่เอาไว้ เพราะว่า ผมต้องการความคล่องตัวสูง เพิ่มความเร็วความเคลื่อนที่เวลาเล็งด้วย magazine อันนี้ผมต้องใช้นะครับ เพราะว่าต้องเพิ่มความจุกระสุนขึ้นมานิดนึง แล้วก็ต้องโหลดเร็วเพิ่มขึ้นอีก ใช้ตัวนี้จะโหลดกระสุนได้เร็วขึ้นอีกนิดนึง grip ผมไม่ใช้นะ เพราะว่า grip มือนี่รู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยได้ใช้เลย ผมจะมาใช้เป็นตัวนี้ เพราะยังไงก็ต้องจับปืน2มืออยู่แล้ว ใช้เป็น grip ตัวนี้นะฮะ และลดแรงดีดแนวตั้งลบ 7.6% บวกความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอีก 4.4% เอาไว้เผื่อเล็งยิงระยะกลางๆหน่อย แล้วก็ใช้เป็น perk ความแม่นยำในการยิงแบบไม่เล็งนะ ตัวนี้จะช่วยดีมาก ก็คือเวลาเพื่อนๆที่สไลด์อยู่แล้วกระโดดยิงเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนๆยิงแม่นขึ้น มันไม่กระจายมาก มันจะไม่เหมือนแบบทั่วไป ถ้าเป็น perk ทั่วไปมันจะยิงปกติเลย ก็คือเวลากระโดดปั๊บกระสุนยิ่งกระจายยิ่งไม่แม่น เป็นใช้ perk ตัวเนี้ย มันจะเพิ่มความแม่นยำให้อีก เดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูในโหมดแล้วกัน ก็โดยคร่าวๆก็จะใช้อุปกรณ์ประมาณนี้ฮะ ความเร็วคล่องตัวนี่จะสูงมาก damage มันไม่ลดอยู่แล้วถ้าใช้เป็นตัวนี้ ส่วนอัตราการลั่นกระสุนครับ 77 ถือว่าลั่นเร็วพอสมควร เดี๋ยวเราลองไปดูกันที่โหมด VR เลยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมเลยครับ เอาละครับผู้ชมเราก็มาอยู่ในโหมด VR แล้ว ตอนนี้เราก็ได้กล่อง เราได้ปืนที่เรา แต่งไว้ตั้งแต่ต้นเกมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี้เราหาเหยื่อมาทดสอบดูกันว่าปืนมัน OP แค่ไหน ความคล่องตัว mobility ในการเคลื่อนที่นี่ใช้ได้เลย ยิงขณะวิ่งก็ได้ เห็นไหม คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมเวลาสไลด์ปั๊บมันจะขึ้นปุ่มทางซ้ายขึ้นมาเห็นไหมตรงเนี้ย ทางซ้ายหน้าจอนี่ใกล้ๆปุ่มเคลื่อนที่ ปุ่มตัวนี้ก็คือมันขึ้นมาไม่ใช่ปุ่มเป็นปุ่มให้กดได้นะแต่เป็นสัญลักษณ์บอกว่าตอนช่วงที่เราสไลด์อยู่เนี่ย มันจะยิงแม่นขึ้น ไม่ใช่ยิงแม่นขึ้นสิ ความแม่นยำอ่ะมันจะไม่ลดลงเลยไม่ว่าจะเป็นการสไลด์ สไลด์ สไลด์กระโดดก็จะขึ้นเห็นแล้วครับ ต้องเข้าไปยิงระยะใกล้ๆหน่อย โอ้โหเป็นไงล่ะครับผม ความแม่นยำแทบไม่ลดเลยในการเคลื่อนที่เมื่อกี้นี้สไลด์ลงมายิงหัวนี่ติดสบายเลยอ่ะ มีผู้เล่นแถวนี้ฮะเขาเปิดใช้ K9 สาหัสสาหัสสาหัสบอกเลยสาหัส เรียบร้อยครับผม ผมบอกแล้วปืนเนี่ยค่อนข้าง OP ถ้ายิงระยะใกล้อ่ะยิ่งหนัก แต่จะได้กระสุน หมดเร็วไปนิดนึงครับผม ปืนนี้นี่ถ้าเราเก็บกระสุนมาไว้เยอะจะดีมากเลยว่าผมเก็บมานิดเดียวเองอ่ะไม่พอใช้ ผมว่าเดี๋ยวเราต้องไปลองอ่ะแบบแน่ชัดเลยน่าจะเป็นโหมด MT ดีกว่าเพราะว่าโหมดเนี้ยผมหากระสุนยากมาก มันเก็บได้แต่ปืน Assault Rifle อ่ะเพราะคนอื่นเขาเก็บแต่ Assault Rifle กันไม่ค่อยเก็บกระสุนปืน SMG มาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไป รอดูโหมด MT กันฮะว่าเป็นไง อ่ะฮะเราก็มาอยู่ในโหมด MT ด่านฝึกซ้อมนะด่านนี้ เป็นด่านสนามของฝึกซ้อมผมว่าด่านนี้น่าจะโอเคอะ เนี่ยครับปืนมันดีอย่างเงี้ย คือ damage ขนาดเนี้ยคือต่อให้ ยิงระยะกลางๆอ่ะก็ยังโอเคเลย แถมใส่ที่ตัวเก็บเสียงเข้าไปมัน damage มันก็ไม่ลดเลยสักนิดเดียว <laughs> OP สุดๆแล้วปืนนี้ ลั่นรัวๆเลยเก็บเสียงด้วย โอ้ยิงติดหัวง่ายด้วย เฮ้ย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  โอ้โห สไลด์มาเหยียบระเบิดเต็มๆเลย โอ้ย เสียดายครับมันจะ reload ช้าไปนิดนึงนะสำหรับผมเนี่ยชอบใช้ perk ไอ้โหลดเร็วมาเพิ่มความเร็ว reload มากกว่า เพราะถ้ายิ่งกระสุนลั่นหมดเร็วอ่ะยิ่งต้อง reload กระสุนบ่อยๆ เรามาลองดูกันอีกสักโหมดฮะเพื่อแบบว่า มันอาจจะใช้ได้แบบว่าโอ๊ยได้ผลกับ AI เท่านั้นแหละเดี๋ยวลองมาลองเล่นแบบจัดอันดับไปเลยโหมดวางระเบิด โหมดที่ผมชอบเล่นแต่โหมดเนี้ยจริงๆผมไม่ค่อยเล่นโหมดอื่นเท่าไหร่หรอก เพราะโหมดเนี้ยมันจะ เล่นสนุกกว่าโหมดอื่นอะผมว่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมติดใจแต่โหมดวางระเบิดเนี่ยคือยิงครั้งเดียวเนี่ยมัน โอเคกว่ากันนะดีกว่าเกิดเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้เกิดมาตรงไหนมั่ง แถมเก็บเสียงตัวเนี้ยมันใช้ได้เปรียบด้วยสำหรับคนที่เล่นโหมดวางระเบิดอะ เนี่ยครับนี่ขนาดโหมดวางระเบิดนะครับผมจัดอันดับแรงด้วย ไม่ได้เล่นแบบ AI เจอ AI นี่ครับ ความแม่นยำกับ damage ของปืนกระบอกเนี่ยคือถ้าแต่งให้คล่อง ถ้าแต่งให้มันมีความคล่องตัวเพิ่มขึ้นอีกหรือ reload ไวเพิ่มขึ้นอีกมันจะ OP กว่านี้อีก แต่นี่คือผมแต่งมาให้มันค่อนข้างกลางๆนิดนึง ให้มีความคล่องตัวสูงไว้เวลาอยากเพื่อนๆอยากสไลด์ยิงสไลด์ยิงก็ได้ สรุปเลยนะครับปืน RUS-79U เนี่ยผมคิดว่าเป็นปืนที่ค่อนข้าง OP ในระดับหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ความแม่นยำ damage ที่ทำได้ต่อนัดด้วยผมคิดว่าปืนเนี่ยเหมาะสำหรับหลายท่านเลยที่จะเล่นทั้ง step แบบชุบกระโดดยิงสไลด์ยิงสไลด์ยิงผมว่าปืนเนี่ย OP เลยนะ คือผม เอา perk ตัวเนี้ยไว้เพื่อสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่ถนัดชอบสไลด์ยิงสไลด์ยิงเลย สไลด์ไปด้วยยิงไปด้วยหรือสไลด์กระโดดแล้วยิงเนี่ยคือ perk ตัวเนี้ยยิงแบบไม่ต้องเล็งก็ยิงแม่น อัตราความแม่นยำนี่แทบไม่ลดลงเลย เพราะฉะนั้นผมว่าเซตเนี้ย OP สุดละ หรือเพื่อนๆอาจจะแต่งเป็นเซตอื่นก็ได้ แล้วแต่ถ้ายังไงช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาทุกๆท่านไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ